สวัสดีค่ะ มายนะคะจากช่อง Mindful Mummy Mild นะคะ ช่อง มายนะคะจะเน้นในเรื่องของเทคนิคแล้วก็กิจกรรมสำหรับลูกสำหรับเด็กนะคะ ที่เน้นในเรื่องของ mindfulness meditation นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำเทคนิคต่างๆเนี่ยไปฝึกกับลูกได้นะคะ แล้วก็สามารถฝึกกับตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ที่มายจะอัปโหลดทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์เนี่ย ก็สามารถ subscribe นะคะ แล้วก็กดที่กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆนะคะ หรือว่าสามารถไปติดตามกันนะคะ ตามช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Facebook Page หรือว่า Facebook Group นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะมายมีกิจกรรมนะคะที่จะเอามาแบ่งปันนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถนำไปฝึกกับลูกได้ ก็กิจกรรมที่มายจะนำมาแชร์ในวันนี้นะ เป็นกิจกรรมที่จะช่วยลูกในเรื่องของสมาธิแน่นอนค่ะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่ลูกได้ก็คือเรื่องการหายใจนะ อันที่สองก็คือได้ในเรื่องของสมาธิแน่นอนค่ะ อันที่สามก็คือได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วกิจกรรมนี้คืออะไร มีอุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้านะคะ แล้วก็มันจะมีรูแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีไหมพรมนะคะ ไหมพรมแล้วก็มีเป็นเข็มนะคะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะนะคะ อุปกรณ์ แล้วก็จะมีเมจิกนะคะ เมจิกอาจจะเป็นหัวใหญ่นิดนึง เพราะว่าเมจิกตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาแต่งเติมนะคะ หน้าตาของตุ๊กตาเรากันนะคะ แล้วก็จะมีอันก็คือจะมีทิชชู่นะคะ เราเดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องการทิชชู่ไปเพื่ออะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราสอนลูกในเรื่องของการฝึกสมาธินะคะ วิธีนี้เนี่ยเวลาที่ลูกเขาสนเข็มก็เอาเข็มเข้าไปนะคะ แบบนี้นะ พอสนเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยลูกสนเข็มก็ได้ หรือว่าลูกเองอาจจะสนเข็มเองก็ได้นะคะ เพราะว่ารูเข็มเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะ ลองให้ลูกดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดลูกประมาณสัก สี่ห้า ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองให้เขาดูก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเด็กเล็กเองเนี่ย เราก็อาจเตรียมให้เขาเวลาที่เราจะฝึกลูกในเรื่องของการหายใจนะ อย่างลูกเวลาสนเข็มเข้าไปนะคะ ก็หายใจเข้านะคะ แล้วก็หายใจออกนะคะ ตอนเข็มลงแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็หายใจเข้าเข็มขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็หายใจออกนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จนะคะ จนหมดจนรอบตุ๊กตาเลยนะคะ วิธีการนี้นะคะจะช่วยลูกในเรื่องของสมาธิด้วยนะคะ เพราะว่าลูกเขาจะต้องโฟกัสที่ตัวรูที่จะร้อยได้นะคะ ตรงนั้น แล้วก็ สนเข็มขึ้นลงตรงนั้นเนี่ยที่เขาจะต้องโฟกัสนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เอาในเรื่องของการหายใจนะคะ เอาไปเป็นตัวเสริมนะคะ เวลาที่เขา สนเข็มลงก็ หายใจเข้านะคะ แล้วก็ ขึ้นก็หายใจออกแบบนี้นะคะ เขาอาจจะลืมบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเขาได้สมาธิตรงนี้ แล้วก็วิธีนี้นะคะ ก็จะช่วยลูกในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ coordination นะคะ ระหว่างมือแล้วก็ระหว่างสายตาด้วย คุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปทำดูนะคะ หลังจากที่ ร้อยตัวขอบของตุ๊กตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะ ใช้ทิชชู่นะคะ หรือว่ากระดาษที่เป็นรีไซเคิลนะคะ ก็เอามาใส่ไปในตัวตุ๊กตา ใส่ในตัวตุ๊กตานะคะ อ่า อาจจะบีบีนิดนึงนะคะ ใส่ไปในตัวตุ๊กตา มันก็จะนูนๆนิดนึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะใส่เป็นสำลีแล้วใส่เป็นทิชชู่ก็ได้นะคะ อาจจะนิ่มกว่านิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงเราก็มาเพิ่ม ตัวหน้าตาของตุ๊กตากันนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ลูกมาระบายสีเลยนะคะ อาจจะทำเป็นหน้าตาเลยนะคะ หน้าตาแบบไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวลูกเองทำให้เขามีความสุขนะคะ หรือว่าอารมณ์ของตุ๊กตาแบบไหนก็ได้ วันนี้นี่ก็คือจะเป็นไมค์เอาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า ยิ้มแย้มนิดนึงนี่นะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นตุ๊กตาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถนำไปเล่นนำไปฝึกกับลูกได้นะคะ อย่างที่ไมค์บอกว่าลูกได้สมาธินะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของการหายใจฝึกในเรื่องของการหายใจนะ แล้วก็ได้ในเรื่องของ พัฒนาการนะคะ ในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กรวมถึงประสาทสัมผัสระหว่างสายตากับมือได้ด้วยนะคะ และอีกอันนึงนะคะที่สามารถสอดแทรกเข้าไปนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์นะคะ เวลาที่เราทำแบบนี้นะคะ เราก็ให้ลูกอาจคุณพ่อคุณแม่อาจจะซื้อแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะตัดตัดเป็นผ้าเองก็ได้ค่ะ แล้วก็มาทำเป็นเป็นเย็บอะไรง่ายๆให้กับลูกนะคะ แล้วให้เขาเนี่ยวาดหน้าตาวาดอารมณ์ของตัวตุ๊กตานั้นๆนะคะ โดยหน้าตาของตุ๊กตานะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ให้ลูกนะคะ เขาเป็นคนตัดสินใจเลยให้เขาเป็นคนวาดรูปหน้าตาของตุ๊กตาเลยนะคะ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเป็นตุ๊กตาของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากให้ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน หรือว่าวันนี้เขาหน้าตาเป็นแบบไหน เขามีความรู้สึกยังไง ก็อยากจะให้เอาความรู้สึกนั้นเนี่ยมาใส่ที่หน้าตาของตุ๊กตานะคะ อันนี้เราก็สามารถสอนลูกในเรื่องของอารมณ์ได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆอธิบายไป เราก็ค่อยๆคุยไปว่าสมมติเขามีเขาใส่หน้าตาว่าหน้าตาเขา เศร้าหรือว่าหน้าตาเขากำลังโกรธ เราก็หาข้อมูลไปนะคะ ว่าซักถามไปคุยกันไปว่าโกรธเรื่องอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในการฝึกสมาธิฝึกในเรื่องการหายใจฝึกพัฒนาการลูกง่ายๆนะคะ ที่ไมค์เอามาฝากในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ เอาไปทำแล้วเนี่ยเป็นยังไงเอามาแบ่งปันนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มีเทคนิคอะไรยังไงเนี่ยก็อย่าลืมเอามาแบ่งปันกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยมายฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้า หรือว่ามาจอยกันที่ Facebook Group ก็ได้นะคะ เพราะว่ามายเองก็จะมีเทคนิคต่างๆนะคะ ในการฝึกสมาธิลูกฝึกในเรื่องของการหายใจนะคะ ฝึกทำยังไงให้ลูกเขามีความมั่นใจมากขึ้น โดยผ่านการเล่นโดยผ่านกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ สนใจที่จะฝึกสมาธิให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับลูกนะคะ ด้วยเทคนิคง่ายๆนะคะ ก็ไมค์ก็มีมินิคอร์สนะคะ ก็สามารถไปหาข้อมูลนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ mindful mummy mind dot com นะคะไมค์มีรายละเอียดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ศึกษาดูนะ โอเคค่ะ ยังไงเนี่ยไมค์ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ